อยู่ฮะ อยู่ อยู่ กราบอีกครับ <laughs> ปลาอะไร เออปลาอะไรทุกคนปลาแปลก อีกแล้วเพื่อนดูฮะ เออเริ่มมีไซส์ขึ้นมา ดูสิทุกคน เหมือนปลาตัวเมื่อกี้นี่เลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะฮะผมก็ขึ้นมาตกปลาอยู่บนสะพานปลาหัวหินนะทุกคนเนาะ ก็ขึ้นมานะ ดู ดูสภาพใหม่ทุกคนเนาะน้ำแห้งทุกคนน้ำแห้ง ผมยังไม่รู้เลยว่าจะตกปลาแนวไหนเนาะแต่ว่าวันนี้ผมเอาคัน ยู แอล มาทุกคน <laughs> คัน ยู แอล มานะคัน ยู แอล นะทุกคนเห็นไหม อ่าเวทสองขีดหกนะทุกคนเนาะเป็นอ่าอุคุมา อุคุมาแล้วก็ความยาว หกฟุตหก เนี่ยลอก เอฟ เอ็กซ์ ชิมาโน่นะทุกคนนะ เบอร์สองพัน ใส่ พี อี ก็ ศูนย์จุดแปด จะได้เล่นอะไรได้บ้างนะทุกคนเนาะอ่า น้ำแห้งน้ำแห้ง โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อุปกรณ์ครบแล้วนะฮะ สรุปว่าต้องตกหน้าดินนะทุกคนหน้าดินนะ ตกหน้าดินนะฮะกับคัน ยู แอล นะทุกคน ยู แอล เวทสองขีดหกนะครับ ความยาวหกฟุตหกอ่าเบ็ดเบอร์สามเนาะเบ็ดเล็กๆพอใช้กุ้งเก่านะทุกคนกุ้งนิวเช่มาเป็นน่าจะ สองเทศมั้ง เนี่ยโอเคทุกคน ลมแรงจริง เออลมแรงจริงทุกคน วันนี้มาเล่นเกมเบาๆเล็กๆก็ คันอ่อนนะเบ็ดเล็กๆมาดูกันทุกคนถ้าสะพานอาจจะได้อะไรบ้าง อืม นี่ทุกคน อ๋อแล้วเกมเล็กๆก็สนุกดี นี่เห็นไหม สุดยอด วันนี้แมวมาเอาความสนุกนะไม่ได้มาเอาปลา ได้มาก็ปล่อย ดูสิทุกคน เหมือนปลาตัวเมื่อกี้นี่เลย เกิน เต็มเต็มง่าม ผมว่าเหยื่อนี่นะทุกคนนะไอปลานี่นะมันทำเหยื่อได้ทุกคน ถ้าเอาคันใหญ่มานะเกี่ยวทั้งตัวเกี่ยวเป็นๆนะ ตกกระพงก็ได้ตกไอ้เก่าก็ได้ทุกคน แต่ว่ากุ้งมันใหญ่ไปหน่อยนะ ใต้เดียกุ้งเล็กๆพอ กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
มีแต่ปลาเล็ก
มีปลาไซก็ไม่มีเหรอ
มีแต่ตัวเล็ก
อ๋อ เล็กเกิน
ๆใช่ฮะ อืมโดนแล้วครับเพื่อน โดนแล้วโดนแล้วอุ้ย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  ว้าว ปลาสลิด นี่ทุกคน เห็นไหม โอ้ไม่ว่าจะเคลียร์ จับยังไงวะเนี่ย เอาผ้าจับดีกว่าเพื่อน มีตอดมีตอด อืมโดนฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ปลาสลิด ดูดิ ไม่ไหวไม่ไหว นี่ครับเพื่อน ต้องหาผาจับ มันก็ไม่ไหวฮะ นี่ฮะ อืมโดนฮะโดนฮะโดนฮะ อุ้ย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  ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ย เหมือนเดิม ทุกคนปลาให้คนฮะไอ้ปลาสลิด เนี่ย สลิดครับสลิด โอ้ ดูสิ ได้แต่สลิด เกิน เดี๋ยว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  เออปลาเลยฮะ สวยพี่สวย ใต้สะพานปลาเยอะมากเลยทุกคนแต่ว่ามันปลาเล็ก จะบ่นทำไมวะผมมาตกปลาเล็กนี่หว่าลืมไป เออแล้วก็ตกปลาเล็กนี่หว่า ก่อนจะหมดเวลา อืม ยังไม่เจอหน้าตาไอ้เก่าเลยนะวันนี้ ไอ้เก่ามีไหมเนี่ย อืม ตอดตอด อืม ไม่อยู่ เพื่อนดูฮะ เออเริ่มมีไซส์ขึ้นมาหน่อย ไอจุดไอจุด มีปลาเนื้อดีนะฮะ สุดยอด อืม อืมอืม ตอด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  อืมอืม อืมตอด ไม่กระชาก อืมดูฮะดูฮะดูฮะ อืม อืมปลาอะไร เออปลาอะไรทุกคนปลาแปลก อีกแล้วทุกคน นี่ลูกปลาอะไรเนี่ย ไอ้เขี้ยวเหรอเขาเรียกไอ้เขี้ยวปะใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เขาเรียกว่าลูกไอ้เขี้ยวเหรอ สวยพี่สวย เริ่มเริ่มเย็นนั้นทุกคน เริ่มเย็นแล้วนะ <laughs> ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ เฮ้ยตอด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  ตอด ตอดเบาๆอืมดูมันสิ อยู่ฮะ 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 กลับอีกครับ <laughs> แต่กลับ โอ้สวย แต่ตัวไม่ใหญ่ทุกคน เนี่ย นี่แหละปลายตองงาน แต่ตัวไม่ใหญ่ โอ้ เย็นละเริ่มน้ำขยับ เริ่มมีขยับ น้ำขยับขึ้นเนาะปลาเริ่มมีกิน อ่าลงไปตอดลงไปตอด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  อืมตอดตอดตอด อุ้ยอีกแล้วทุกคนแต่ตัวเล็ก เล็กกว่าเดิม <laughs> ไม่เล็กกว่าเดิม โอ้สวยพี่สวย อืมตัวไม่ใหญ่ทุกคนปล่อยนะ อืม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  โอ้โห บางทีเนาะมันก็เยอะ มันก็เกินไปแล้วเพื่อนดูสิตัว ดูไซส์ดิฮะ โอ้ยตาย ใส่ปลา อืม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 แต่กลับอีกแล้ว โอ้ มันติดเงี้ยงเหรอ ไอ้ โอ้สวยๆทุกคน ดูติดอะไรมาดูไหม <laughs> อืม มันแสดงว่ามีเยอะนะ เพราะว่ามันได้แย่งอาหารกันแล้วโดนโดนโดนไอ้นี่มาโดนคางมา อืม อืม เหยื่อใกล้จะหมดแล้วทุกคน ต่อให้มันหมด อืม อืม โอเคทุกคนวันนี้ก็หมดเวลาแล้วผมจะกลับบ้านกันนะทุกคน สนุกสนุก